คุณเคยลองใส่วิกมือสองแล้วรู้สึกเหมือนมีใครจ้องอยู่ในเงามืดหรือเปล่า สวัสดีครับ ผมทีมงานเล่าสองสยองเก้าเรื่องที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้เกิดขึ้นจริงกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่แค่ซื้อวิกผมราคาถูกออนไลน์ แต่มันกลับนำพาฝันร้ายที่แทบพรากลมหายใจเธอไป เธอเล่าว่า ปีที่แล้วได้สั่งวิกจากเพจแห่งหนึ่ง ราคาหลักร้อย ถูกมากจนไม่ลังเล วันแรกที่ลองใส่ รู้สึกปวดหัวจี๊ดแปลบ จึงถอดเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า คืนนั้น เธอฝันเห็นผู้หญิงผมยาว หน้านิ่งนั่งยองๆอยู่ปลายเตียง คืนต่อมาเธอฝันอีก ผู้หญิงคนนั้นกระโจนเข้ามาบีบคอเธอแน่นจนหายใจไม่ออก แฟนที่นอนข้างๆต้องปลุกให้เธอได้สติเมื่อเล่าให้แฟนฟัง แฟนกลับตอบว่า พี่ก็เจอบางคืนเหมือนมีผมยาวปัดหน้า ทั้งที่ผมพี่สั้น วันหนึ่งแฟนตัดผมนั้นเก็บไว้ดู พบว่าไม่ใช่ผมของใครในบ้าน คืนต่อมา เธอฝันว่ามีเสียงสะอื้นสะอึกอยู่ปลายเตียง พอหันไปดู มีคนยืนหันหลังอยู่ตรงตู้เสื้อผ้า พอตื่นมา เปิดไฟก็เจอรอยเท้าเปียกหน้าตู้ ทั้งที่ไม่มีใครเข้าไปล้างเท้าเลย จนในที่สุด ทั้งคู่ตัดสินใจเผาวิกผมนั้นทิ้ง ในตอนที่ไฟกำลังไหม้อยู่ พวกเขาหันกลับไป เห็นเงาคล้ายผู้หญิงกำลังยืนอยู่ตรงที่วางวิก หลังจากนั้น พวกเขาไปทำบุญให้ผ่านไปสองอาทิตย์ เพจขายวิกทักกลับมา พี่รู้แล้วค่ะว่าวิกนั้นมาจากไหน มันเป็นผมของผู้หญิงที่กระโดดน้ำตาย ไม่มีคนรับศพ แล้ววิกนั้นถูกทำจากผมของวัยรุ่นที่เสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุรถชน แล้วคุณล่ะ กล้าซื้อของใช้มือสองที่ไม่รู้ว่าเจ้าของเขายอมให้ไปหรือเปล่า